สวัสดีครับวันนี้ผมจะพูดหน่วยที่ 4 ครับ ฐานข้อมูลของเชิงสัมผัส 4.1 ฐานข้อมูลเชิงสัมผัส ฐานข้อมูลเชิงสัมผัส เป็นรูปแบบการจัดการฐานข้อมูลที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4.1.1 ความหมายของฐานข้อมูลเชิงสัมผัส ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ เป็นฐานข้อมูลชนิดหนึ่ง ซึ่งนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการจัดฐานข้อมูลของโปรแกรม โดยในฐานข้อมูลนั้นอาจประกอบไปด้วยตารางหลาย ๆ ตารางและในแต่ตารางก็จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มีตำราหลายเล่มได้อธิบายถึงฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ไว้ดังนี้ ศิริลักษณ์โรจน์กิจอำนวยกล่าวว่าฐานข้อมูลเชิงสัมผัสเป็นการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นแถวและคอลัมน์ในลักษณะตารางสองมิติประกอบด้วย attribute ที่แสดงคุณสมบัติของ relation หนึ่งหนึ่งโดยที่ relation ต่างๆ ได้ผ่านกระบวนการทำ relation ให้เป็นบรรทัดในระหว่างการออกแบบเพื่อลดความซับซ้อนและเพื่อให้การจัดการฐานข้อมูลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 4.1.2 องค์ประกอบของฐานข้อมูลเชิงสัมผัส ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 ส่วนดังนี้ 1. ส่วนโครงสร้างของข้อมูล 2. ส่วนจัดการข้อมูล 3. ส่วนควบคุมความคงสภาพของข้อมูล 4.1.3 ข้อดีของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เป็นรูปแบบของฐานข้อมูลที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้ใช้ซึ่งมีข้อดีดังนี้ 1. เป็นรูปแบบของฐานข้อมูลที่เข้าใจง่าย 2. มีเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถจัดการข้อมูลได้ด้วยคำสั่งง่ายๆ 3. สามารถใช้ภาษาที่ง่ายในการเรียกดูข้อมูล 4. การเรียกใช้หรือเชื่อมโยงข้อมูลทำได้ง่ายโดยใช้โอเปเรเตอร์ทางคณิตศาสตร์ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ Pointer 4.2 โครงสร้างฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ 4.2.1 Relation Relation หรือตารางเป็นความสัมพันธ์ของข้อมูลในตารางสองมิติประกอบด้วยคอลัมน์และแถวคอลัมน์สุดแถวคอลัมน์แสดงถึงคุณลักษณะของ Relation ซึ่งหมายถึงเขตหรือ Attribute ของ Relation แถวมีความหมายเหมือนระเบียนข้อมูล 1. โครงสร้าง Relation จากรูปที่ 4.2 แสดง Relation หรือตารางพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ประกอบด้วยคอลัมน์หรือ Attribute รหัสผ่านพนักงานชื่อ สกุล เงินเดือน ตำแหน่ง และฝ่ายส่วนแถวตาราง แต่ละแถวแสดงถึงสมาชิกของตาราง ซึ่งได้แก่ข้อมูลพนักงานแต่ละคนที่มีชื่อ Attribute เหมือนกัน แต่ข้อมูลภายใน Attribute แตกต่างกัน 2. 1 ช่อง 2 ชนิดข้อมูลในข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน 3. คอลัมน์แต่ละคอลัมน์ของ Relation 1 4 แถวข้อมูลแต่ละแถวของทุกคอลัมน์ใน Relation 1 1 ต้องไม่ซ้ำกัน 4.2.2 ประเภทของ Relation Relation หลัก เป็น Relation ที่ถูกกำหนดใช้ขึ้นใช้เก็บข้อมูลเพื่อนำข้อมูลไปใช้เมื่อการสร้าง Relation ในภาษาสำหรับนิยามข้อมูล 2. View เป็น Relation ที่ถูกสร้างขึ้นตามความต้องการใช้ข้อมูลผู้ใช้แต่ละคน เพราะผู้ใช้แต่ละคนในฐานข้อมูลอาจมีความต้องการใช้ข้อมูลในลักษณะที่แตกต่างกัน 4.3 ประเภทของคีย์ คีย์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 4.31 คีย์หลัก 4.3.2 คีย์นอก จบหน่วย 4 แล้วครับ ขอบคุณครับ